ตาแรก <coughs> ทีมนู้นไอ้เหี้ย
Arena of
กดยอมเลยได้ไหมนะ <laughs> หยอกจ้าหยอก
Get ready. Minions will be deployed
อัพไหนนำวะ
seconds.
หนึ่งมั้ง
Prepare to engage.
ไม่รู้ เหี้ย skill แม่งเหมือนกัน
Rare than good performers.
เฮ้ย โอ้โห เจ็บนะไอเวนเจ็บนะ
I have freed
ปู้ตู้ นาคอสมา
An enemy has been defeated.
นี่หัวร้อน เสียงเกมดังไปเปล่าวะ ไม่ได้ โอ้ เสียงบั๊กอัพเปล่าครับทุกคน <laughs> ก็มาเลยครับ ไปไหนไอ้เหี้ยโอ้หยาบคายหยาบคาย หยาบคาย เฮ้ย โอ้โห โหดมาก เฮ้ยดึงแม่นจังวะ ดึงแม่นหรือฟุก แก๊กแก๊กขออย่างนั้นอีกสักรอบหนึ่งเถอะ
Much more rare than good performers.
นี่ เฮ้ยเร็วไปปะวะ เฮ้ย โอ้โห เป็นไงก็ไม่รู้ มั่วนะ เมื่อกี้กดมั่วนะ skill มันไวมาก ผมบอกเลย ผมมองไม่ทันอ่ะ <laughs> ผมเล่นเจ้าเทรนไม่เป็น เทรนหรือ Paine วะ มันชื่ออะไรวะ พี่แม่ แต่กูเล่นมันไม่เป็นอ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็น เอาว่าละนาคอส อือหือ
Ally has been defeated.
มาดิครับ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนาคอสบอก ไม่ไหวแล้วกำหมัดแล้วนะสุก้าเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โอ้ยกดเร็วเกิน
Been defeated.
เฮ้ย
Music is invigorating.
กดเร็วเกิน ต้องมาเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้ว มาเด้ออุ้ยหยอกหยอกหยอก เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห คิวเดียว โดนแกลกกลับ
Double kill.
Keep your mouth shut. Retreat.
เอื้อ
An enemy has been defeated.
เขินเลย งี้เขินดิ เฮ้ย จะดีเหรอ <laughs> มันไม่ทันละ มันชัดดาวกู
Isn't it amazing to be reborn? Retreat.
แล้ววันที่ skill มันไปไกลแค่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ย ว้าวอีก
Ultimate.
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
งงไอ้สัตว์นาคอสงง <laughs> นาคอสขั้นงงอะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮียตี แต่ผมมอง โอเค จบแล้วครับ เดี๋ยว อัด 5-5 แล้วลงต่อให้ใหม่อีกเกมหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่โดนคนอื่นด่านะ <laughs> โอเคครับ 3-3 ก็ประมาณนี้แหละฮะ <coughs> ไม่เก่งนะครับผม เล่นไม่ค่อยเก่งนะ วันที่ 13 ก็อย่าลืมไป เล่นกิจกรรมนะครับผม ตั้งแต่วันนี้เนี่ย ผีตาโขนนะฮะ รับ skin ฮายาเตะฟรี โอเคครับ ไปแล้วจ้ะ